สวัสดีโซเชียล ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง ลดพิเศษปิดกิจการค่ะ จักรยานไฟฟ้าราคาปกติอยู่ที่ 12,000 บาท พิเศษ เหลืออยู่ที่ 12 12 กดเลยค่ะ กดเลยค่ะ จักรยานไฟฟ้าลดราคาถล่มทลาย เหมือนได้ฟรี
ว้ายอีฟ้าวไปใส่เดี๋ยวนี้
ถูกขนาดเนี้ยไม่ต้องคิดเลยค่ะซิดกดเลยค่ะ กด ใช่ กดเลย แต่เอ๊ะ จะโดนหลอกไหมนะ ไม่หลอกหรอก คนสั่งเยอะแยะ จริงหรอ ไม่โดนหลอกหรอก เชื่อได้หรือเปล่า เห็นไหมล่ะ มาแล้วจ้ะ
พัสดุมาส่งครับ
ใหญ่จัง เห็นไหมล่ะ ของจริงไม่จกตา สวัสดีค่ะ หากเจอแบบนี้โทรหาเรา ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ 1212 ETDA ตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมเอ๊ะ ก่อนจะโอนซื้อของออนไลน์ เพราะถ้าดูไม่ชอบมาพากล สามารถโทรมาตรวจสอบเพื่อลดปัญหาก่อนเกิดเหตุ เอ๊ะ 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 ก่อนเชื่อ ก่อนซื้อ หรือก่อนแชร์ อย่าลืม เอ๊ะ เจอแจ้งจบพบปัญหามิจฉาชีพออนไลน์ โทร 1212 ETDA โทรสิคะ